หายแล้วเนาะหายแล้วโอเค เย่ สุดยอดสุดยอด ถ้าหายแล้วงั้นแสดงว่าเราโอเคแล้วนะฮะเรารอที่เหลือเรารอเนาะ เรารอคนเข้ามากันดีฝ่า ใครเข้ามาแล้วฝาก ใส่ไว้แล้วรอจากเลยลูกขอบคุณครับใครเข้ามาแล้วฝากเคาะจอเคาะใจด้วยนะครับผม พี่โบเลยเนี่ยพี่โบฝากพี่โบกดไลค์รัวๆแบบ ขอท่าเหมียวหน่อย ไม่ให้ <laughs> ไม่หรอมากขอบคุณครับ รอทุกคนเข้ามาเดี๋ยวมันจะเกริ่นแล้วนะมันจะเกริ่น น้องแม่หม่ำข้าวเย็นยังลูกหม่ำแล้วครับผม แม็กหม่ำแล้ว เอากี่ใจดีวันนี้โอ้โห ใจเย็นดี ขอบคุณใจส้มนะครับขอบคุณใจส้มนะครับ ไม่อยากรู้ว่าเข้าทีมนี่มันคือมันได้อะไรอะ Where's August? I think he's sleeping now. Maybe. Happy birthday ล่วงหน้านะคะขอบคุณนะครับโอเคตอนนี้เข้ามาเกือบจะ300คนแล้วแม็กเป่าประกาศเลยละกันก็คือ พรุ่งนี้นะครับผมพรุ่งนี้คือวันเกิดของแม็กนะ รู้จักภูวินไหมรู้จักกันครับ ทุกคน300คนนี้พรุ่งนี้คือวันเกิดแม็กแล้วนะครับวันที่18ตุลาคม พรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดแม็กแล้วอายุครบ17ขวบ โตละใกล้จะขับรถได้ละ ขอบคุณใจส้มนะครับขอบคุณใจส้มนะครับ Morning from America from America. Your fans here miss you and August a lot. Thank you. <gasps> ห้ามบอกอายุอ้าว I love TikTok ดีอย่างเงี้ย I love TikTok เอาอีกแล้วเปิดไลฟ์ไม่กี่นาทีก็เอาแล้ว โอ้โหตาย ขอบคุณกุหลาบนะครับขอบคุณกุหลาบนะครับขอบคุณ I love TikTok ทำไมมันยากจัง ทุกคนคือแม็กไปตัดผมมามันแบบ มันรู้สึกไหมแม็กรู้สึกว่าแม็กผมสั้นลงเยอะมากเลยขอบคุณของขวัญนะครับขอบคุณใจส้มใจส้มเยอะมากเลย ทุกคนรู้สึกว่ามันแบบ มันเปลี่ยนไปไหมฮะ มันดีมากทรงนี้ วันนี้บอกรัก TikTok กี่หน โอ้ TikTok นี้บอกได้เรื่อยๆอ่ะ เพราะว่า I love TikTok สุดๆอ่ะ I love TikTok นะ I love TikTok I love TikTok มากๆเลยนะ I love TikTok สุดๆ ทรงไหนก็น่ารักขอบคุณขอบคุณ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ มืออุ้มใจ ขอบคุณมืออุ้มใจครับ Happy Birthday ล่วงหน้า ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกๆ Happy Birthday นะครับผม สูงเท่าไหร่ สูง180ครับ When are you going to the Philippines? I cannot really tell the specific days, but I hope I see you soon. ไม่เอาคอมเมนต์ไม่ทันทุกคนเย็นๆนะ พูดภาษาพม่าได้ไหม มิงกระบาได้คำเดียว ลงมากินข้าวยังกินแล้วครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับผม ใครเข้ามาแล้ว ฝากเคาะจอเคาะใจกันด้วย เข้ามาคุยกันนะครับ มีอะไรก็ส่งมาคุยกันได้ พรุ่งนี้วันเกิดแม็กแล้วนะ แม็กพูดอังกฤษจีนเกาหลีให้เก่งๆนะครับ โอ้ยขอบคุณครับ อยากได้ทุกภาษาเลยที่พิมพ์มา <laughs> สบายดี พี่แม็กเป็นคนที่ไหนคนกรุงเทพครับ คนไทยด้วย กี่ใจดีครับ เดี๋ยวเรามีเป้าหมายก่อนละกันน้องแม็กเหรอเนี่ยโตแล้ว ใช่ครับแม็กเอง สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ พี่ว่าขอสองนิ้วหน่อย น้องแม็กรับของขวัญไหมตามงาน จริงๆสามารถเอามาให้ได้นะครับ แต่ว่าแค่ไม่แน่ใจว่ายื่นอาจจะยื่นอาจจะต้องฝากพี่ทีมงานมาอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันอาจจะเยอะคนอาจจะเยอะตรงนั้นไม่อาจจะแบบว่ารับของทุกคนไม่ทัน หน้าหวานกว่าในซีรีส์ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากขอจอขอใจด้วยคนให้คนดูจะพันแล้วใจเย็นนะทุกคน คือตอนนี้ยังไม่มีอะไรให้ทุกคนดูเลยนะ อยากได้อะไรเป็นพิเศษไหม อยากได้อะไรเป็นพิเศษไหม ไม่แน่ใจ <laughs> New account? No, it's not my new account. It's just like my backup account. บอกมาเร็ว บอกอะไรบอกว่าอยากได้อะไรเหรอ อุ้ยนี่ไง ไม่จำพี่ใบเหลียงผัดไข่ได้ละพี่วิ่งรอบอะไรนะ พี่วิ่งรอบบ้านยัง พี่ใบเหลียงผัดไข่วิ่งรอบบ้านยัง Hi sayang Mahal kita ขอบคุณใจส้มนะครับ Have you eaten? Yes, I am. สวัสดีครับ ลูกแม็กดูหนูตั้งแต่เด็กตอนนี้โตเป็นหนุ่มน้อยสวัสดีครับ คนเกิดตุลาเขาว่าหน้าตาดี มีส่วนถูก นี่มีส่วนถูก Hi sayang แม้ว่าอันนี้มีส่วนถูกนะฮะสำหรับพี่ที่บอกว่าเกิดเดือนตุลาเป็นคนหล่อเนี่ยแม้ว่ามีส่วนถูกส่วนถูกมากเลยแหละ เคยเจอที่เดอะมอลล์มีสิ่งที่อยากทำแล้วยังไม่ได้ทำไหมคะ อยากแข่งรถได้ไหมฮะ <laughs> แข่งแต่ในเกมอ่ะดิ เกิดคอสออะไรบอกไม่ได้ครับเดี๋ยว TikTok แบนนะ เพราะว่า I love TikTok and น้องแม็กไม่แสดงละครแสดงสิครับใจเย็นนะพี่เหมย เราแสดงอยู่เราแสดงได้เลยแหละ <laughs> เราพร้อมจะแสดงเลยขอบคุณใจส้มนะครับ กินข้าวยังครับกินแล้วครับอยากดูซีซั่น2แล้ว ซีซั่น2น่าจะได้ดูประมาณยังไม่ได้เปิดกล้องเลยสิยังไม่แน่ใจยัง confirm ไม่ได้เลย แข่งได้นะแต่ต้องไปแข่งที่สนามหมายถึงแข่งรถใช่ไหม อันตรายสิแม่ไม่ให้อ่ะ โอ้ยขอบคุณแมวครับ ขอบคุณแมว โอ้ยแม่ว่าแม็กต้องตั้งไอ้นี่แล้วปะเขาเรียกว่าอะไร แม็กว่าแม็กต้องตั้งแบบว่า goal ของไลฟ์นี้หน่อยละ ของขวัญวันเกิดอะไรอย่างงี้ไหม ของขวัญ วันเกิด อี แม็กตั้งเป็นอันไหนดีอะทุกคน ตั้งเป็นอะไรดีอะ เราตั้งเป็นแบบอันใหญ่ๆเลยไหมอันที่มันแบบ ฟิลเตอร์อลังอลังอลังแบบเวอร์วังอลังการงานสร้างอะไรเงี้ยแบบ TikTok Universe อะไรเงี้ยโห TikTok Universe ทำไมมันเยอะเหมือนกันนะ อุ้ย ขอบคุณครับคืออะไรอ่ะ แม่มองไม่ทัน แป๊บนึงนะคือแม่กำลังเลือก set goal อยู่อะสิ คือมันไม่แน่ใจเลยว่าเมื่อกี้ที่พี่เขาส่งมาคืออะไรแต่ว่าขอบคุณนะครับ นี่ล่ะ TikTok Universe เลย นี่ไงเห็นมีพี่ๆถามกัน มงกุฎดอกไม้ส้มไง ขอบคุณครับ ตัดคลิปให้เวลานะบอกไม่จะได้รู้ ขอบคุณครับ Please speak English. I have quiz tomorrow, but I need to watch you and you also to like reading your sheet or your book. You know what I mean? You have to prepare yourself for the exam tomorrow. But you can also watch me. รู้จักพี่นุ่นวรนุชไหมรู้จักสิครับ ทำไมวันนี้ไม่ค่อยมีใครคุยกับแม็กเลย ทุกคนมีแบบว่าคำถามอะไรไหม พรุ่งนี้ไลฟ์ไหมคะ พรุ่งนี้วันเกิดใช่ไหม พรุ่งนี้ไลฟ์ดีไหม พรุ่งนี้ไลฟ์ดีไหม ดูกัน Thank you. <laughs> Reply my answer. Happy birthday น้องแม็กย้อนหลังวันที่ 19 ด้วยได้ไหม ไป birthday น้องแม็กย้อนหลังวันที่ 19ได้สิ อ๋อใช่ นี่ทุกคน คือวันที่ 19 เนี้ยเรามีนัดกันใช่ไหมฮะที่เขาเรียกว่าอะไร ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ใช่ไหมที่เป็นงานหนังสือของ B2S ที่แม็กพี่ออกัสนิวเยียแล้วก็เจอจะไปโปรโมทกันนะครับ ที่ ศูนย์สิริกิติ์ ก็ ถ้าใครที่มาหาพวกเรานะครับ ก็สามารถมาอุดหนุนได้นะ มาอุดหนุนพวก photobook หรือว่านิยาย Addicted Heroin ก็ได้ แล้วก็ที่สำคัญคือพรุ่งนี้วันเกิดแม็ก แล้ววันถัดไปก็เป็นวันงานเลย เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถ Happy Birthday ย้อนหลังได้นะ มันไม่ติดเลย สามารถมาบอก Happy Birthday กันได้ มันคืองานอะไร มันคือสัปดาห์หนังสืออะครับ เป็นสัปดาห์หนังสือแล้วก็ เป็นสัปดาห์หนังสือแล้วก็ Addicted Heroin เรามีไป โปรโมทนิยายที่ของ B2S นะครับ พี่แม็กมอะไรม5ครับ แต่ว่าตอนนี้สอบ GD โปรโมทกี่โมง จริงๆ เริ่มโปรโมทตั้งแต่ประมาณ 10 โมง 11 โมง อะไรประมาณนี้เลยครับ Where you gonna celebrate? Celebrate Maybe this year I'm not celebrating. ทำไมถึงใส่แว่นอ่ะ อันนี้มันเป็นแว่น มันเป็นแว่นกรองแสงครับ แล้วก็ จริงๆใส่สายตาสั้นบวกเขาเรียกว่าไง บวกเอียง พอสมควร ก็เลย ใส่แว่น เพราะว่าคือถ้าเกิดว่าแม็กอยู่หน้าคอมอะไรเงี้ยใส่ปกติจะใส่แว่นตลอดฮะแล้วก็วันนี้ไปเรียนมาด้วยก็เลยใส่แว่น เพราะว่าเดี๋ยวมองกระดานไม่เห็น อยากไปมากแต่บ้านใกล้สุดๆ ลองเผื่อเวลามาไหม เราเผื่อเวลาได้นะฮะหรือว่าถ้าเหนื่อยก็ ไม่เป็นไรพี่ไปหนีผัดไข่เอาเป็นว่าแม็กน้อยใจ วันนี้มีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังอีกไหมขึ้นอยู่กับว่าทุกคนอยากฟัง topic อะไรพี่มูนมินอยากฟังอะไรเป็นพิเศษไหมฮะหรือว่าอยาก ghost อีกคือถ้าอยากฟัง ghost แม็กก็จัด ghost ให้ได้ แถวไหนค่ะ ศูนย์เศรษฐกิจนี่มันแถวไหน ไม่แน่ใจเลยศูนย์เศรษฐกิจมันคือเรียกว่าแถวอะไรอ่ะ ลูกแม่แมวใช่ไหมใช่ครับ มีซีรีส์อะไรอีกไหมรอซีซั่น2ไม่ไหวแล้ว จริงๆระหว่างนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับเพราะว่าจริงๆก็มีที่จะแบบว่าหลายอย่างนะมีทั้งรายการหรือว่าอาจจะมีเป็นหนังหรืออะไรอย่างเงี้ยครับซีรีส์ต้องรอติดตาม ต้องรอ confirm นะสูงเท่าไหร่สูง180อะครับใช่คลองเตยอยู่แถวคลองเตยครับ ในขอ ghost สักหนึ่งหุ้ยไม่ได้ดิเวลามันแบบเวลามันยังไม่ค่อยได้ ghost เดี๋ยวมันจะนอนไม่หลับเอา สร้อยยี่ห้ออะไรอันนี้ เราบอกยี่ห้อได้เหรอ เอาเป็นว่าทุกคนดูเอาแล้วกันนะแป๊บนึงนะ แล้วกลับมาแล้ว สร้อยยี่ห้ออะไร ก็ ประมาณนี้ เดี๋ยวน่าจะมีคนพิมพ์บอก <laughs> หายตัวใช่ไหมหายตัวมาเมื่อกี้วันเกิดพรุ่งนี้เหรอใช่ครับขอบคุณนะครับสร้อยปนน้องแม็กใช่รู้ได้ไง Did you learn English? Yes. ทุกคนคือเมื่อกี้ที่แม็กI'm fine. How are you? I'm fine. พี่หายตัวได้ใช่คือแม็กหายตัวเพราะเมื่อกี้มีสายคือแม่แม็กเอง เห็นไม่ชัด10ใช่ครับ แม่เอามาให้ดูก็คือ photobook ของเรานะครับที่แม็กลงโปรโมทไปหรือว่าก็จะเห็นแม็กหรือว่าพี่กัต หรือว่าแบบว่าอยากเห็นเจ๊ไมค์จังเลยค่ะติดตามตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยไงเจ๊ไมค์วันนี้เจ๊ไมค์อยู่ข้างบน ทักครับสวัสดีครับสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผม วันนี้มีใครเข้ามาบ้างแล้วนะวันนี้มีใครเข้ามาบ้างแล้วนะ พี่ทอฝันสวัสดีครับ โอเค มาแม็กจะโชว์แล้วนะคือทำไมพี่โบเงียบไปเลยคือพี่โบเปิดไลฟ์แม็กแล้วก็หลับแน่เลย ใช่ไหมพี่โบบอกมาเดี๋ยวนี้ พี่โบบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ หรือว่าพี่โบออกไปแล้ว ต้องใช่แน่ๆพี่โบออกไปแล้วหรือเปล่า ห่วงห่วงกีตาร์ นี่ทุกคน โอ้ยขอบคุณพี่หมีนะครับ แล้วนะสับจะมาเมื่อไหร่ทำไมน่าจะขอบคุณครับซีซั่น2ต้องรออีกสักพักหนึ่งนะทุกคนใจเย็นยังอยู่ขอจอขอใจอยู่ อุ้ย60,000แล้วเหรอ เฮ้ย ทำไมรีบจัง ทำไม60,000ไวจัง โอเค นี่นะครับ นั่นแหละ นี่ นั่นแหละหลบก่อนหลบก่อน พี่แจ็คแมคโครเอาอีกแล้วแจ็คแมคโครอีกแล้ว เทอา วันนี้เตรียมนิ้วมาดีโอ้โหคือวันนี้แบบ warm อะ warm เล่นละครเรื่องยองใช่ไหมใช่ครับพาราเท่าไหร่อยากรู้อ่ะ ฮะ พาราไม่เข้าใจ ติดตามตั้งแต่ของเดือน 9ตอนนี้โตเป็นหนุ่มขอบคุณนะครับเห็นแล้ว นี่คือ photobook นะครับทุกคนคือแม็กก็ไม่แน่ใจว่ามันโชว์ได้หรือยังตอนนี้แต่ว่าแม็กโชว์แล้ว ไม่เป็นไรหรอกอีก2 วันเอง เนาะ มีความสุขมากๆขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาอวยพรวันเกิดนะน้องแม็กสูงเท่าไหร่สูง180ครับ Hi การเทง ออง can you do a love post? I will did it. ถ่ายหนังภาค2ยังเลยครับเยี่ยมโชว์แล้ว นี่คือ photobook ของเราที่เมื่อกี้เราพูดถึงกันไปวันที่19นะครับ VJ Max แน่นอนครับสวัสดีครับผม อันนี้คือ photobook ที่เมื่อกี้แม็กพูดไปนะคะว่าเราจะ วางขายกันวันที่19นี้ใช่ไหมอีก2วันก็คือที่ศูนย์เศรษฐกิจนะครับที่งานหนังสือก็ถ้าเกิดว่าใคร ราคาเท่าไหร่อ่ะ ไม่แน่ใจ พรุ่งนี้แม็กทำอะไร ทุกคน ทุกคน แต่มีเรื่องจะบอกอ่ะ คือมันไม่ได้ออมมันไม่ energy แล้วแต่ว่า TikTok มันเตือนแม็กอะ TikTok มันบอกว่าแม็กผิดกฎอะ <laughs> โอ้ตายตาย เนี่ยดูดิคนดูลดหมดเลย <laughs> TikTok มันบอกว่าแม็กโชว์อ่ะมันบอกว่าแม็กโชว์สินค้าผิดกฎอ่ะแล้วเมื่อกี้มันบอกว่ามันจะ restrict แม็กอะไรสักอย่าง แบบมันจะปิดกั้นอ่ะมันบอกว่ามันจะปิดกั้นแม็ก10 นาทีหรืออะไรสักอย่างไม่รู้ งอนละแต่ไม่เป็นไร I love TikTok นะ ใช่หรอไม่ใช่ บ้าสร้อยแม็กไอ้นี่เองราคามันก็ไม่ได้พูดนะ ลงแล้วขึ้นใหม่เหรอจะดีเหรอ หนูโดนระบบเล่นละ ไลฟ์ไปเรื่อยๆก็ได้แหละเดี๋ยวมันก็ปลดเนาะใช่ไหมใช่ไหม หรือว่าลงแล้วขึ้นใหม่ดีครับพี่กิฟบอกว่าลงแล้วขึ้นใหม่ อ๋อถ้าจะโชว์มันต้องมีตะกร้าใช่ไหม I see I see ลงแล้วขึ้นใหม่เหรอ ลงแล้วขึ้นใหม่จะอยู่ดูกันไหม โอเค